Hello, everyone from I Heart Roi Et. What are we doing here today?
We travel around วัดป่ากุง วัดประชาคมวนารามอำเภอศรีสมเด็จ Welcome to ศรีสมเด็จ
Um,
District.
welcome to Srisomdet, and today we have a lot of people from non-formal education, right? From Roi Et and Srisomdet. This is the second years already. สองปีแล้วใช่ไหมครับ
Yes.
นี่ที่เราได้เจอกัน โอเค And everybody is so excited now, right?
Yes.
Okay, let's go. And the first place that they will present is
Sandstone Pagoda.
Sandstone Pagoda.
ดูบอกสิติดคอ
แล้วก็เราก็ช่วยกันแปลเป็นภาษาอังกฤษตามความเข้าใจของพวกเรา
อืม
The purpose the use.
ไหนลองพูดไปด้วยสิคะ
The use to practice their meditation doing work and and for the people around.
เนาะตอนนี้กำลังรับนายอยู่ค่ะ
รับนายเหรอครับ เดี๋ยวจะไปไหนกัน
อาจจะเข้าไปเยี่ยมชมในอ่าเจดีย์หินด้านในค่ะ
ค่ะ มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แขกของเราเป็นใครครับวันนี้
เอ่อเป็นเอ่อเป็นผู้ประเมินทางเอ่อกศนของศูนย์การศึกษานอกระบบจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
กดดันเหรอคะทำไมไม่ยิ้มเลย
กดดันมากเลย
<laughs> ไปค่ะ เชิญข้างในเลยค่ะ
สำนักงานกศนเราก็ได้รับมอบหมายให้จัดเป็นผู้สอน เป็นผู้ฝึกให้นักศึกษาเกิดการเรียนรู้เรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษเพื่ออาชีพนะครับ เพื่ออาชีพซึ่งกศนอำเภอศรีสมเด็จของเราก็เลือกอาชีพการท่องเที่ยวได้ดึงดึงเงินนะครับ เข้าประเทศเราพอสมควรเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ก่อนช่วงโควิดก่อนอะไร ซึ่งภาษาอังกฤษก็มีความสำคัญ เราเรียนทฤษฎีเรียนอะไรไปแล้วเนาะก็ให้ตัวแทนหนึ่งคนหรือสองคนเป็นคนนำเที่ยว คณะใหญ่เราจะสมมติสมมติเป็นคณะนำเที่ยวเลยนะครับ เราจะให้ตัวแทนสักหนึ่งคนหรือสองคนนำเที่ยวไม่ต้องอายนะครับ เราเราเราไม่ว่ากันถ้าต้อนรับด้วยไมตรีจิตของเรา แล้วก็มีใจบริการนะครับทำทุกอย่างเพื่อให้นักท่องเที่ยวมีความสุขภายใต้วัฒนธรรม
ถามว่าหนักไหมสำหรับคนที่เรียนภาษาอังกฤษมาเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว แล้วก็มาฝึกใหม่ แต่ก็ทำได้ดีนะคะ แต่ accent หรือว่าการนำเสนออาจจะอาจจะมีขาดตกบกพร่อง แต่เราก็ต้องต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าเรากำลังอยู่ใน step ที่เรียนรู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
ดังนั้นสองท่านพร้อมแล้วเนาะเป็นไกด์ให้กับเราในวันนี้นะคะ
ไม่เป็นครับ
<laughs>
วัดป่ากุง is in ศรีสมเด็จ right This temple has many interesting plants. All that will you impress on the plants. Those are uh, one Sandstone Pagoda. This pagoda made from Borobudur, Indonesia.
Mm-hmm.
Two, Golden Pagoda, Mondop of หลวงปู่ศรีมหาวิโร And three, these plants we are we can fish fish in Pearl in our area and so has หลวงปู่อิน Museum. Last have look and watching around uh, วัดป่ากุงวนาราม Thank you.
Smile. Thank you.
Welcome.
Welcome. Let's go. <laughs>
She will take us to Sand Pagoda, Sandstone Pagoda, the first place that we will visit today.
เราเราเราพูดเลยไหมหรือว่าไปถึงก่อน กดดันมากวันนี้ยิ้มเลย
Don't forget, this is a temple area. We do not make a noise in the temple area. เขตอภัยทานเบาๆหน่อยนะคะ
ชื่นชมนะคะที่ว่าในระยะเวลาเท่านี้เราได้เท่านี้ก็ดีแล้วนะคะ ขอให้พัฒนาขึ้นไปอีก ตอนนี้เรามีโอกาสซ้อม เพราะว่าในยุคโควิด ตอนนี้นักท่องเที่ยวยังไม่เข้ามา ถือโอกาสว่าเราซ้อมไปในตัว เดี๋ยวโควิดหมดวัคซีนมาแล้ว เปิดท่องเที่ยว ชาวต่างชาติมาแน่นอน
I love you as my tomorrow. Oh, love you more than I can say.
ร้อง